นี่คือ AirTag ค่ะ วันนี้เมื่อเช้า StepGeek นะคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ StepGeek วันนี้อยู่กับ Apple AirTag นั่นเองโอ้โหทุกคนดูตื่นเต้นมากกับ Apple AirTag นดุจเองเนี่ยก็เห็น Smart Tag เนี่ยมาตั้งนานแสนนานหลากหลายยี่ห้อหลากหลายรูปแบบแล้วนะคะแต่ว่า Apple AirTag เนี่ยก็คือขึ้นชื่อว่า Apple ทำเนาะพอเป็น Apple ทำเนี่ยก็เลยมีความน่าสนใจอยู่เหมือนกันแต่ถึงกระนั้นแล้วเนี่ย Apple ก็ไม่ได้ทำมาแบบปกตินะคะเพราะว่าเขาได้ใส่บางอย่างที่ทำให้มันเนี่ยแตกต่างจากเครื่องอื่นกันพอสมควรเราไปเริ่มเรื่องแรกกันเลยค่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มายังมีอีกนะ สำหรับเรื่องแรกนะคะคุณผู้ชมก็คือเรื่องของรูปร่างหน้าตาของมันนั่นเองนะคะรูปร่างหน้าตาของมันเนี่ยจะเหมือนกระดุมนะนดุบอกตรงๆเลยแล้วก็จะมีความแบนและลื่นหลุดมือง่ายมากๆนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พอจะเข้าใจได้ว่า Apple ทำให้มันลื่นหลุดมือง่ายเนี่ยอาจจะเพราะว่าต้องการขายของเพิ่มเติม accessory ไงเกี่ยวปุ๊บแล้วก็ไปอะไรนะกรอบเขาใช่ไหมแล้วก็ไปเกี่ยวไงขายของได้อีกหนึ่งอันนะคะดังนั้นอันเนี้ยมันไม่ได้จบที่990 บาทเพราะว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าคุณอยากจะเป็นห้อยเหมือนกับตัวเป็นพวงกุญแจเนี่ยคุณก็จะต้องซื้อเจ้าเคสของเขานะคะหรือจะไปซื้อยี่ห้ออื่นอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะคะแต่ว่า มันจะต้องซื้อเพิ่มเติมแน่นอนเพราะตัวมันเองเนี่ยไม่ได้มีตัวเกี่ยวอะไรเลยและถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปหย่อนไว้ในแบบกระโปรงกระเป๋าอันเนี้ยก็แล้วแต่เหมือนกันแต่นดุคิดว่ามันเป็นรอยค่อนข้างง่ายมากตอนนี้นดุใช้มาแป๊บเดียวเป็นรอยเรียบร้อยแล้วนะคุณดูสิเห็นไหม เป็นรอยเรียบร้อยแล้ว ซึ่งพอมันเป็นรอยง่ายปุ๊บแน่นอนคุณต้องมีอุปกรณ์ป้องกันมันแต่มันเป็นรอยแล้วเรียบร้อยนะคะด้านล่างเนี่ยมีอลูมิเนียมนะคะซึ่งก็เป็นรอยง่ายเหมือนกันแล้วก็ด้านในเนี่ยเมื่อแกะออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับถ่านนะคะที่เป็นยี่ห้อ Panasonic นั่นเองนะคะ Panasonic และอันเนี้ยรหัสคือ CR 2032 ซึ่งคุณผู้ชมนั้นสามารถหาแบตเตอรี่แบบนี้ได้นะคะที่เป็นรหัส CR 2032 ไม่ใช่เจอถ่านกระดุมอะไรก็มาใช้หมดนะต้องมีรหัสด้วยนะคะ CR 2032 ไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้ Apple นะคะบอกว่าการใช้แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยจะสามารถใช้งานได้อยู่ที่ประมาณ 1 ปีนะคะ 1 ปีเลยเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อของเขากันค่ะการเชื่อมต่อของเขานะคะจะต้องเชื่อมต่อแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Find My นะคะใน iPhone ซึ่งจะต้องอัปเดตเป็น iOS เวอร์ชัน 14.5.1 ด้วยมั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะอีกหนึ่งอันด้วยไม่งั้นคุณจะไม่สามารถหาเจ้าตัวนี้เจอเมื่อเจอปุ๊บนะคะก็สามารถเชื่อมต่อกันอย่างง่ายดายตั้งอีโมจิเป็นรูปของเจ้าตัวนี้ได้แล้วก็สามารถตั้งชื่อให้กับเจ้าตัวนี้ได้อย่างง่ายดายอันนี้คือต้องบอกว่ามันจับคู่กันแบบง่ายมากแล้วก็แบบใครก็ทำเป็นหมดอันนี้คือ friendly หรือว่าเป็นมิตรต่อผู้ใช้มากๆในการเชื่อมต่อนะคะคราวนี้ตัวมันเองเนี่ยจะเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยผ่านทางสิ่งที่เรียกว่าบลูทูธดังนั้นบลูทูธเนี่ยมันจะมีระยะอยู่นะคะก็คือบลูทูธเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ 10 เมตรโดยประมาณซึ่ง 10 เมตรเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่แต่ว่า Apple AirTag เนี่ยนะคะจะทำงานอยู่บนการส่งสัญญาณอีกแบบหนึ่งบน Apple iPhone 12 แล้วก็ iPhone 11 เนี่ยที่ชื่อว่า Apple U1 ตัวนี้เนี่ยสามารถกำหนดตำแหน่งได้แม่นยำกว่าการใช้บลูทูธแบบปกตินั่นเองและยังสามารถใช้ iPhone ทั่วโลกนะคะในการช่วยหาเจ้า Apple AirTag ของเรา ได้อีกด้วย ดังนั้นถามว่าเป็นบลูทูธแล้วมันติดตามได้อย่างไร เพราะมันใช้ iPhone ค่ะในการกำหนดว่าเจ้า AirTag ของเราตอนนี้เนี่ยกำลังอยู่ที่ไหนนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าจะมีข้อจำกัดนะคะ เท่าที่นดุจทราบมาเนี่ยก็คือว่าเจ้า Apple AirTag ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะหาเขาในรูปแบบของการใช้ลูกศรเดินไปเดินมาเนี่ยจะใช้ได้เฉพาะบน iPhone 11 แล้วก็ 12 ขึ้นไปเท่านั้น iPhone รุ่นเก่านั้นจะสามารถกำหนดได้แค่ทิศทางนิดหน่อยไม่มีลูกศรที่จะสามารถ track ได้แม่นยำเท่านั้นนะคะ แต่อันนี้ต้องบอกก่อนว่านดุจมีแต่ iPhone 12 นะ ใครมี iPhone รุ่นเก่าแล้วได้ลองใช้ก็ลองมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะคะ เพราะถ้าจะซื้อ iPhone อีกเครื่องนึงก็คงจะไม่ไหว แต่ตอนนี้ออกไปยืมใครก็ไม่ได้โควิดกระจายจ้า คราวนี้พอเป็นบลูทูธใช่ไหมคะนดุจเองก็มีข้อจำกัดมาให้คุณผู้ชมใช้เหมือนกัน อย่างแรก การหาของมันเนี่ยเนื่องจากบลูทูธเนี่ยมันมีสัญญาณที่อาจจะไม่ได้ไกลมากสักเท่าไหร่นะคะนดุจลองทดสอบจากการที่เราเนี่ยอยู่ชั้น 3 และเอาเจ้า AirTag เนี่ยไว้ห้องนอนที่ชั้น 2 เนี่ยผลปรากฏก็คือว่ามันเขียนว่า Signal Weak ค่ะ หรือว่าสัญญาณอ่อนหากันก็จะไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่ จะต้องเดินไปให้มันดูใกล้เคียงกับ AirTag หรือว่าตำแหน่งที่เราคิดว่าน่าจะอยู่มันถึงจะกำหนดได้อย่างแม่นยำนั้นตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าการใช้สัญญาณบลูทูธเนี่ยมันไม่ได้คมกริบเหมือนกับการใช้อินเทอร์เน็ตในการกำหนด จุดหรือว่าตำแหน่งนะคะบลูทูธมันก็คือบลูทูธค่ะ มันจะมีข้อจำกัดของเขาอยู่ และเมื่อเราเอาไปลองใช้วันนี้ดูขับรถออกไปข้างนอก แล้วไปลองใช้ในสถานที่ที่อาจจะต้องเจอคนเยอะหน่อยเนี่ยเราก็เห็นได้เลยว่าเจ้า AirTag เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการที่คล้ายๆกับว่าสัญญาณมันรบกวนเยอะพอมันรบกวนเยอะปุ๊บเนี่ยมันหาช้ามากแล้วก็อาจจะหาไม่ค่อยเจอในบางครั้งนะคะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็เจอนะ แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย ดังนั้นใครที่ใจลงใจร้อนเนี่ยก็อาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเบื้องต้นเนี่ยมันทำงานอยู่บนพื้นฐานนะคะของบลูทูธนั่นเอง เข้าใจไหมเอ่ย ต่อมาก็คือเรื่องของเสียงนั่นเองนะคะตัวนี้สามารถที่จะค้นหาด้วยเสียงได้ด้วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เบสิกที่สุดเลย แต่ว่าเสียงของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเบามาก ดังนั้นเราจะบอกคุณผู้ชมได้เลยว่า ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในสถานที่ที่มันเสียงดังจริงๆเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินเจ้า Apple AirTag ตัวนี้เนี่ยอย่างแน่นอนนะคะ แต่เสียงมันก็จะค่อนข้างโดดออกมาจากเสียงทั่วไปอยู่เหมือนกันนะติ๊ดๆๆของเขาเนี่ยแต่ว่ามันก็จะแบบไม่ได้ดังมากขนาดนั้นเช่นกัน อีกหนึ่งอย่างที่ Apple ใส่มาแล้วนดุจเนี่ยรักแล้วก็ชอบมากๆ นั่นคือ Lost Mode ค่ะ หรือว่าโหมดสูญหาย สมมุติว่าเราเนี่ยเปิด Lost Mode เอาไว้นะคะ ใน Lost Mode ของ Apple iPhone เนี่ยจะมีการให้เราใส่นะคะว่าเป็นข้อความว่าอะไร แล้วก็มีใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรา ซึ่งคุณจะต้องใส่เป็นบวก 66 นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นเลขบวก1นะดุจจำได้นะดุจลองใส่ครั้งแรกแล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ใส่บวก 66 เขาก็จะไม่รู้ว่ามันเป็นรหัสประเทศไทยนะคะ แต่ถ้าอยู่ประเทศไทยก็อาจจะพอเดาได้ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศเนี่ยก็จะเดาไม่ได้ ถ้าเราใส่บวก 66 เนี่ยก็จะรู้เลยว่ามันคือ 0 แล้วก็ตามด้วยเอา 66 ออกเนาะ สมมุติว่ามันเป็น 092 ใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นบวก 6692 อย่างเงี้ย คนทั่วไปจะรู้อยู่แล้วว่าบวก 66 คือเลข 0 เป็นต้น ก็จะสามารถโทรหาเราได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ มันสามารถใช้ Lost Mode เนี่ยผ่านทาง NFC ก็คือว่าใครก็ตามแต่ที่เจอ Apple AirTag ตัวนี้ หรือว่าเจอสิ่งของของเราที่ห้อย Apple AirTag ไว้เนี่ย เราสามารถที่จะติดๆได้ ผลก็คือว่ามันตอบสนองเรื่อง NFC ได้เร็วทั้งบน Android ด้วย แล้วก็บน iOS หรือ iPhone นะคะ ตอบสนองได้เร็วมากๆ เราใช้ NFC แตะเนี่ยตืดๆเนี่ยแป๊บเดียวนะคะ มันจะเข้าเว็บ file.apple อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะเราก็จะขึ้นข้อมูลมาให้ทั้งหมดเลย ซึ่งอันนี้ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวค่ะ ชอบ เรื่องสุดท้ายนะคะก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ได้หรือเปล่า จริงๆแล้วเจ้าตัวนี้สามารถที่จะ track หรือว่าติดตามได้แบบที่มันแบบเราเห็นเลยว่ามันกำลังไปที่ไหนนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่ใช่อินเทอร์เน็ต มันต้องใช้ iPhone ในการกำหนดใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่เราเห็นว่ามันไปทางไหนเนี่ย มันจะไม่ real time เหมือน Google Map นะบางคนบอกเออมันดูช้าจังเลย มันไม่ได้เป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ ดังนั้นมันก็จะยังพอเห็นในทิศทางที่มันไปได้ แต่ว่ามันก็จะมีขาดขาดเป็นช่วงๆอยู่แล้ว มันไม่ใช่ Google Map นะคะที่ใช้อินเทอร์เน็ตนั้นมันก็จะเลื่อนๆๆๆไปแบบนี้ตามสไตล์ของเขา แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัวเครื่อง iPhone ของเราเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ต สมมุติว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต อยู่ในป่าไม่มีอินเทอร์เน็ต ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ถ้าเกิดว่าแผนที่ตรงนั้นเคยถูกโหลดอินเทอร์เน็ตเอาไว้แล้ว ถ้าแผนที่ตรงที่มันไปถึงเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ มันก็จะกลายเป็นจุดสีน้ำเงินที่อยู่นอกแผนที่ที่เราไม่เห็นก็ต้องไปรอ มีอินเทอร์เน็ตอีกสักรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้นะคะ แต่จำเอาไว้เลยว่าเบื้องต้นพื้นฐานของเขาทั้งหมดมันทำงานผ่านบลูทูธเป็นหลักไม่ใช่อินเทอร์เน็ต ดังนั้นเราจะไม่สามารถคาดหวังความแม่นยำในระดับอินเทอร์เน็ตได้ หรือว่าคาดหวังการ track ในติดตามเนี่ย real time เหมือนดู Google Map ได้จำคำนี้เอาไว้เลยนะคะ สรุปเลยแล้วกันนะคะ Apple AirTag ตัวนี้ในราคา 990 บาท ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะคะของคนที่ใช้ระบบ Ecosystem ของทาง Apple อยู่เนี่ย ก็จะสามารถมีเจ้าพวกนี้เนี่ยในการที่จะใช้งานเพิ่มขึ้นอีก 1 ชิ้น แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้มีหนึ่งอย่างที่ดุลองแล้วมันไม่ขึ้นจริงๆ ถ้าใครขึ้นบอกด้วย ก็คือลองเอาไปใส่ อีกคนหนึ่งที่ใช้ iPhone แล้วให้มันติดตามไป ปรากฏว่า iPhone เครื่องนั้นก็ไม่ได้แจ้งนะคะว่ามันมี Apple AirTag ของนดุจติดไปด้วย อันนี้ไม่รู้มันต้องไกลแค่ไหนถึงจะแจ้งว่าติดตามได้นะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้เนี่ยก็บอกนดุจด้วยแล้วกันว่ามันจะขนาดไหน เพราะว่าเราไปกันแบบเกือบแบบ100-200 เมตรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เตือนนะ ของนดุจไม่เตือนเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่าว่าแบบมันจะต้องทำอะไรก่อนหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยลองใช้ดูแล้วคือมันไม่ได้แจ้งเตือนให้นะคะสำหรับรายการของเราก็ต้องลำลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับ StepGeek ของเราด้วยเจอกันใหม่เทปหน้า เรามาดูคลิปกันแบบทุกวันนะคะ ย่อยกันง่าย ๆ แบบนี้นะคะ ทุกวันเลยถ้าชอบนดุจนะคะ ต้องกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องสวัสดีนะคะบ๊ายบาย